เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูในร้าน
ครับ
ว่าเขามีอะไรให้เรากินบ้างในราคา 219 บาทที่เป็นบุฟเฟ่ของเขาแล้วคุณดูมีเนื้อโคขุนเนื้อใบพายเนื้อลิปอายเนื้อสันคอออสเตรเลียนี่ของแท้มันต้องมีลงตรงนี้ด้วย
อ่า อ่า
นี่มันต้องโป๊เข้ามาแบบนี้นี่ตรง
เออ
เออ
นี้พวกเนี้ยเนี่ยใส่มาโป๊
อย่างเงี้ยเออโป๊ได้อันเนี้ย
อ่า
ได้ตรงเนี้ยโป๊เข้ามา
เพราะ
อ่า
เออ
อันนี้คือจริงๆสไตล์ผมนะผมไปแบบนี้เลยผมไม่เน้นสวยผมเน้นคุ้ม
เนี่ยนะ
อ่า
ผมไปแบบนี้ ลง ปึ๊บ ลงฮะ นี่คุณ ตัวแบบนี้
อ่า
นะผม อะไรอ่ะ
น้ำ
คุณสั่งอะไรไปเพิ่ม
หอยนางรม
โอ้ย
โป๊ซะแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเล่นอะไรกันเนี่ย ทำอะไรสนุกไหมเนี่ย
มึงรู้สึกว่าที่นี่ของเล่นเขาไม่ค่อยแข็งแรงป่าวะ
มันสำหรับเด็กไหม
เอ้ยผมว่าแข็งแรงอยู่นะพี่บางขึ้นได้เนี่ย
ตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ยมันดังออดออดแอดแอดยังไงก็ไม่รู้อ่ะคุณออกมาก่อน
นั่นดิ พังแล้วนั่นไงโอ้
โอ้ย้ายย้าย
โหยากซะด้วย
ย้ายโอ้โห
วุ่นวายไปเนี่ย
เออ
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ EaterOat ครับผมนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่นี่เลยติดมันบุฟเฟ่ปิ้งย่างกระทะร้อนร้านนี้คุณเคยมากินไหม
ฮะ โอ้ประจำเออมาทุกวันอะ
เนี่ย เขาดังอยู่นะคุณ
ใช่ใช่
ติดมัน
อ่ะ
บุฟเฟ่ปิ้งย่างกระทะร้อนไม่เหมือนของเราติดเหลืองส่วนใหญ่
<laughs> ไม่แน่
คลิปติดเหลืองอะไรเงี้ย
อ่า
ผมบอกเลยว่าผมกินอยู่เจ้าเดียวในตระกูลแบบเนี้ยพวกปิ้งย่างเงี้ย
ย่างเนยอ่ะ
คืออะไรคืออะไร
ตีน้อยตีน้อยรู้จักไหม
ใครวะ
อยู่เป็นว่ะอยู่เป็นนี่
ไม่รู้จักผมรู้จักแต่ติดมันบุฟเฟ่ปิ้งย่างกระทะร้อนครับทุกคนครับ
ใช้ชีวิตยังไง
ชัดแล้ว
ชัดไหมชัด
ชัดแล้วชัดเลยแหละ
วันนี้พี่เจ้าของร้านชวนเรามากินเพราะว่าในช่วงระหว่างที่เราลงคลิปเนี่ยในระหว่างนี้เลยจนถึงสิ้นเดือน
อ่ะ
มันเป็นช่วงของโปรโมชั่นหอยนางรมทรงเครื่องครับทุกคนครับเขามีเสิร์ฟหอยนางรมทรงเครื่อง
อ่า
กินไม่อั้นกินเท่าไหร่ก็ได้ซึ่งหอยนางรมทรงเครื่องเนี่ยเราจะสามารถพบเจอได้ในบุฟเฟ่พวกทะเลเผาแล้วก็ราคาเนี่ยมันก็จะต้อง400แล้วนะ
สูงอย่างนั้นสูงมาก
เดี๋ยวนี้นะ400แล้วนะคุณในเศรษฐกิจยุคนี้ครับทุกคนครับหมูเคยแตะไปสูงสุดกิโลเกือบ300
ใช่ครับผม
บาท ไก่จะกิโลละ100ผักบางอย่างกิโลละ200ถือว่าเราเป็นการผลักภาระไปให้ผู้ประกอบการร้านติดมันไป
<laughs> ดูเป็นคนดีอะ
อ้าว
กี่บาทเนี่ย
219 บาทครับทุกคนทุกท่าน
เฮ้
จริงไหมเนี่ยต่อหัว
219 บาทกินตั้งแต่ฟ้าสว่างนกร้องจิ๊บจิ๊บ
อ่ะ
จนกระทั่งนกกลับไปนอนแม่งจะตื่นขึ้นมาใหม่อีกแล้วก็คือกินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาในราคา219 บาท
ใช่พี่
ถือว่าเป็นการผลักภาระไปให้ผู้ประกอบการร้านติดมันไปเลยอ่ะ
อ่า
อ่า
ครับผมแล้ววันนี้พี่เขาชวนเรามากินเขาบอกว่าอยากให้คุณโอ๊ตและทีมงานได้มาลิ้มลองตัวบุฟเฟ่หอยนางรมทรงเครื่อง
นี่
อะไรอะ
อะไรอะ
ใช่
เอาอีกแล้วแล้วพี่ไปมุดอะไรพี่ออกมาดิพี่ไปมุดอยู่ตรงนั้นคนเดียว
เอา เออ จะมุดทำเป๊ะอะไร
เนี่ย
แล้วเด็กเขารอเล่นเขาก็เล่น
เออ
เออ
ไม่ได้
เขาก็เล่นไม่ได้
ใช่
จุดเด่นหนึ่งของร้านติดมันก็คือเนื้อดีๆเนื้อหลากหลายสัญชาติเขามีผมก็เลยชวนพี่บังมาด้วยเมื่อกี้นี้ที่เราถ่าย insert กันไปมีอะไรบ้างออสเตรเลียมี
อ่า
นิวซีแลนด์มีบราซิลมี
มี
อาร์เจนมี
อืม
ถ้าเพิ่มอีกนิดนึงคือบอลโลกแล้วนะมึง
<laughs> อีกนิดหน่อย
ลองบอลโลกนิดเดียวเองนะเนี่ยนะครับผมใครไม่กินเนื้อหมูเนื้อหมูสันคอเบคอนลมควัน
อ่า อ่า
แล้วก็จุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งคือหมูลายหินอ่อน ราคา219 บาทเพิ่มน้ำ refill อีก39 บาทก็กินกันโอ้โห 7-8 ถังก็กินได้แล้วผมเข้าไปดูในร้านกันว่าในราคา219
ไปครับพี่
บาท
อ่า
เราสามารถกินได้แบบเกรดไหนที่เป็นบุฟเฟ่ต์
อ่า
แล้วมันจะคุ้มค่าขนาดไหนผมเข้าไปดูในร้านเหรอเราต้องเข้าทางไหนเนี่ยตรงเนี้ย
เออ
ก็เสียบมาถ่ายตั้งแต่ โอ้โห เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูในร้าน
ครับ
ว่าเขามีอะไรให้เรากินบ้างในราคา219 บาทที่เป็นบุฟเฟ่ของเขาคุณลองวัดส่วนสูงก่อนว่าคุณอยู่ในเกณฑ์
อ่า
อย่างนี้109 บาทได้ไหม
ได้ค่ะ
โอ้
มันปวดเข่าอยู่นะ <laughs> ผมเลิกเดิน
แต่ว่าพี่เขาบอกว่ามึงต้องกินแบบนี้ตลอดนะ
โอ้โหไม่ไหวดีกว่า
มึงห้ามลุกเดินนะ
เพิ่มหน่อยตังค์หน่อยดีกว่า
219 บาทนะอันนี้คือ219 บาทแล้วสมมติคือรวมเครื่องดื่มด้วยคือ
258 บาท
258 บาทก็คือบวกไปอีก39 บาท
ใช่
พาไปดูไหมว่าเขามีอะไรให้กินบ้าง
เออไปดู
เรียกว่าเป็นห้องที่ popular สุดแล้วมั้งคือทุกคนน่ะก็ต้องมาห้องเนี้ย
ต้องมาอยู่แล้วแหละกิน
ของทุกอย่างมันอยู่ตรงนี้แล้วอย่างที่บอกว่ามันมีเนื้อปึ๊บคุณเอ้ยฝั่งเนื้อ
อ่า อ่าฝั่งหมู
ฝั่งหมูแบ่งแยกชัดเจน
เจ๋งมาก
มีเนยสดเอาไว้ไปย่างเนื้อให้หอมๆพวกคุณดู
ใช่
มีเนื้อโคขุนเนื้อใบพายเนื้อลิปอายเนื้อสันคอออสเตรเลียโคขุนก็คือของไทย
อ่า
นี่ลายอยู่ตรงนี้
อ่า
เดี๋ยวเขาเติมเรื่อยๆคนตรงนี้เขาเติมเรื่อยๆ
ใช่ใช่ ฮะ
เนื้อมาแล้วนี่ไง
เนี่ย
นี่ไงคุณพูดไม่ทันขาดคำวันหนึ่งเติมเยอะไหมพี่กี่รอบ
พูดไม่ทันขาดคำ ก็ นับรอบไม่ได้ พี่เขาไม่ได้นับอ่ะ
พี่เขาบอกกูกลับบ้านเขาตะเพน2 หลอด นวดเลย นวดเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่ามาแล้วไม่ได้กิน
ใช่
แล้วคุณดูคุณภาพเนื้อ อันนี้สดๆเลยนะ
อ่า
เรามาดูแบบที่ตู้สดๆเลย
ตรงนี้เลย ว่าเป็นยังไงกันแน่
ว่าคนมาได้กินแบบนี้แน่นอน
อ่า
คุณดู สิ
อืม
สดกว่านี้คือมึงต้องแดกแบบขี่หลังมันแล้วก็แดกในทุ่งอ่ะ
ใช่
แล้วผมเนื้อดีๆมีคุณดูอีกอันหนึ่งปึ๊บอันนี้น่าจะเป็นส่วนของใบพาย
อืม
ลองเนื้อโคขุนไทย ส่งเข้าประกวด
อ่า
เนื้อดีๆสำหรับคนไม่กินเนื้อดูหมูเนื้อหมูลายหินอ่อน
อ่า ครับ
เนื้อหมูติดมัน
ครับ
มาแบบนี้เลยอันนี้คือหมู
อ่า
คุณดูสิฮะ
อ่า
ตรงนี้โซนตักๆ
พวกไก่พวกกุ้ง
คุณลองพาไปดูเลยครับผม
อ่า นี่เนื้อลูกเต๋า
บอกเลยกุ้งสดมีหมึกสดแมงกะพรุนปลาดอลลี่ไส้กรอกครับผมแล้วก็ของอีกต่างๆมากมาย
ฮะ นี่ โอ้ ทำไมพี่รู้อ่ะ
กูยืนอ่านอยู่เนี่ย
เอาอะไรอ่ะ
อ๋อไม่น่าละหลบหลังกล้อง
บีบจากเจ้าของร้าน
อ๋อ
ครับผมตรงนี้โซนผักต่างๆ
นี่เลย
ผักมีเนื้อมีของกินเล่นมีดูน้ำจิ้มน้ำจิ้มถ้าไปร้านแบบราคาแบบใน
มีหมด
rate ประมาณนี้นะ
อ่ะ
ครับ
ผมตีให้เลย
สองตัว
1คือไอ้น้ำจิ้มปิ้งย่าง 2คือซีฟู้ด
อ่ะซีฟู้ดใช่
นี่
คุณดูดิฮะ มึงจะกี่จิ้มอ่ะ
โอ้โหมีทุกจิ้มอ่ะตอนนี้
ปิ้งย่างมีสุกี้โบราณมี
ใช่
ครับ
ซีฟู้ดมีจิ้มแจ่วมีพริกไทยดำมีแล้วก็ใหม่ล่าสุดเลยบาร์บีคิว
นี่ บาร์บีคิว
ก็ถือว่าเต็มโต๊ะแล้วคุณดูความเข้มข้นดิเอาคุณดูความเข้มข้นดิ
อือหื
ไม่ใช่น้ำจิ้มแบบใสๆนะอันนี้ซีฟู้ดครับทุกคนครับ
อ อือหือ
คุณดูน้ำจิ้มปิ้งย่างไอตัว main เขา
อือหือ
นี่ฮะ พี่จ๋า มันสามารถสั่งเป็นเตาอะไรได้บ้างที่นี่
ทั้งกระทะแล้วก็หม้อครับ
กระทะแบบหมูกระทะก็คือ1โต๊ะสั่งได้1แบบแล้วก็เอาเตาจิ้มจุ่มด้วยได้ไหม
ได้ครับ
จิ้มจุ่มด้วยได้
เพิ่มเขาคิดเงินเพิ่มไหมฮะถ้าเพิ่ม
เพิ่มครับเพิ่มเตาละ50 บาท
เพิ่มเตาละ
ก็คือแบบสมมุติมากันเยอะๆ
สามารถ
อ่า
อยากกินปิ้งย่างด้วยจิ้มจุ่มด้วยคุณก็1เตาหมูกระทะ1เตาจิ้มจุ่มแล้วก็มีเป็นเตาแบบกระทะแบน
ครับ อ่า
กระทะร้อนอันนั้นก็มีไปลองกินไหม
แล้วก็ใส่ข้าวโพดด้วย
ได้ได้
คุณ อันนี้พาดูแบบบรรยากาศร้านคร่าวๆแล้วก็ลูกค้าเนี่ยการันตีเลยเยอะแน่นอน
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าครับผมในเมื่อพี่เขาชวนเรามากิน
ได้ครับ อ่า
มาดูกันที่ว่ามันจะคุ้มค่าสักขนาดไหน
อ่า เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่บัง
รายการอื่น
อ่า
ช่องอื่นมาได้เขาอาจจะวางกัน
โอ้สวยงามมาก
สวยๆวางกันสวยๆ
ฮะ
แต่นี่คือเราวางให้ดูเลยบรรยากาศแบบจริงๆอ่ะของคนมากินหมูกระทะจริงๆอ่ะ
มันจะประมาณนี้แหละ
ของคนมากินแบบปิ้งย่างกระทะร้อนจริงๆอ่ะ
ครับ
สภาพจะเป็นประมาณนี้
ไม่ต้องเรียงหรอก
คนนี่มันจะมาสวยงามอะไรตรงนี้เรามันสวยงามแค่ตรงนี้ก็พอ
ใช่
เนื้อสวยรสชาติอร่อย
อ่า
อ่า
พอแล้วจริงๆเขาเตรียมมาให้ตั้งแต่5 โมงแล้วแหละแต่เรามัวแต่ลำเฮียอะไรไม่รู้
อ่า
กินสักที
จนตอนนี้เวลาเท่าไหร่ฮะลูกพี่1 ทุ่มแล้ว
อ่า
2 ชั่วโมงเต็มๆ
อ่า
กับการถ่ายให้ครบทุกเมนูของที่ร้านเนี่ย
นานไม่นานดูไม่ยากพี่ พี่ดูน้ำแข็งหอย
โอ้โห ละลายเบิด
ตอนแรกเขาเอามาเสิร์ฟแบบน้ำแข็งมาดูดีเลยอะแต่อันนี้คือ
ไม่มีน้ำแข็งแล้ว
ไม่มีน้ำแข็งแล้ว
ไม่เหลือสักก้อน
แต่ว่าผมบอกเลยว่าวันนี้เราจะใช้219 บาทบวกน้ำ refill อีก 39 บาทแบบคุ้มทุกเม็ดทุกหน่วยตรงนี้คือโซนหมูไอ้นัดกินได้แต่หมูเนื้อไม่กินคืออยู่โซนนี้
9 บาท ไม่กิน อยู่
โซนเนื้ออยู่โน่นเนื้อหมูตรงนี้ทางสายกลางเผื่อช้า
อ่า
เราวางแผนไว้แล้ววันนี้เรา3กระทะ
ครับอ๋อ
ไปเลยไหมไอ้ตรงนี้คือเตาแบบหมูกระทะ
ครับ
เราลงตัวนี้ก่อนเลย
อ่า
นี่แบบนี้ก่อน ตัวนี้เตาแบบหมูกระทะครับทุกคนครับคุณอยากลองอะไรก่อน
เอานี้ก่อนเลยไหม
อันนี้คืออยากลองเหรอ
ไม่มันอยู่บนสุดมันง่าย
อ๋อเอาง่าย
มันพี่มันดูไม่มีที่วางแล้ว
อันนี้คือหมูลายหินอ่อนหรือหมูติดมันเป็นหมูมาแบบอย่างนี้ครับคุณครับ
อ่า ครับผม อ่า
ใส่เข้าไปตัวนี้
ครับ
เบคอนลมควัน
อ่า
ทุกคนครับตัวนี้ ไปบุฟเฟ่บางร้าน
ครับ
ชอบมุบมิบอุบอิบกับไอตัวหมูสามชั้นแต่อันนี้คือเบคอนส่วนเบคอนหมูสามชั้นส่วนหมูสามชั้นนะคุณ
ฮะ อ๋อก็เป็นสามชั้นเลย
นี่อันนี้หมูสามชั้นหมูสามชั้นแบบนี้
ครับผม
เบคอนลมควันแบบนี้
อ่า
ปึ๊บเข้าไปแบบนี้
อ่า
แล้วก็อย่าคาดหวังว่าช่องเราจะมาแบบจัดเรียงสวย
ไม่มีหรอก <laughs> โยนไป
อ๋อไม่มีฮะ
ๆเราคือแบบดิบๆเลยอ่ะคนกินหมูกระทะจริงๆอ่ะ
ใช่ ปกติเขาก็กินกันอย่างเงี้ยนะ
เออไม่ต้องเรียง
นี่ของแท้มันต้องมีลงตรงนี้ด้วย
อ่า
นี่มันต้องโป๊เข้ามาแบบนี้นี่ตรง
เออ
เออ
นี้พวกเนี้ยเนี่ยใส่มาโป๊
อย่างเงี้ยเออโป๊ได้อันเนี้ย
อ่า
ได้ตรงเนี้ยโป๊เข้ามา
ป๊อก
อ่า
อันนี้คือจริงๆครับผมอันนี้คือโซนหมูอย่าพูดถึงโซนเนื้อ
เออ
เริ่มกินกันละ
ไปแล้วฮะ <laughs> ไปแล้วตัวเนื้อไปแล้ว
อะไรอ่ะไอตัวนี้คืออะไรอ่ะ
เนื้อลูกเต๋า
โอ้ไม่รอถ่ายด้วยเนื้อลูกเต๋า
ไป
กินแล้ว นุ่มมากเลยนี่
นี นี่นอกจากตรงนี้ก็จะมีพวกนี้ด้วยเนื้อสัน
อ่า
เราก็ลงตามสันดานไปเลยฮะเนื้อสัน
เออเนื้อสัน
นี่
ดาน
เนื้อสัน
อ่า
เรียบร้อย
เนื้อสันคอเนื้อสันนอกเราลงแบบสันดานนี่ใส่เข้าไปแบบนี้
ได้ เต็มอ่ะ
จุ่มเข้าไป
อ่า
นี่เราเริ่มสุกเอาคุณดูกลับให้ดู หมูติดมัน
โอ้โห
ปึ๊บอุ้ยอันนี้คุณว่าไว้
เฝ้า
อ่า
คุณว่าไว้ก่อนผมมาดูโซนนี้อะไรอ่ะลูกพี่เนื้อออส
ไว้เฝ้าไว้
เนื้อออส
นี่
ไม่มีไอพี่อันนี้แล้วผมจะลงแล้วนะไม่มี
ไม่มี
นั่งกินเงียบๆเอาคุณดูลายเนื้อเขาดิ แล้วแบบนี้นะคุณลงเนยไปดิฮะ ปึ๊บ
อุ้ย
ลงเนยเพื่อความสู้ซ่าใส่เข้าไปฮะ ตรงนี้ก็โยนลงไปตรงนี้แล้วคุณดูเนื้อเขาดิเอามีกี่ประเภทอ่ะ
เอาเปิดเข้าไปเอา
เอามีกี่ประเภทโอ้ยเฮียอันนี้สไตล์ผมนะผมไปแบบนี้เลยผมไม่เน้นสวยผมเน้นคุ้ม
เอาเยอะ เนี่ยนะ
อ่า
ผมไปแบบนี้ ลง ปึ๊บ ลงฮะ พลิก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นี่ครับทุกคนครับ ปึ๊บขึ้นมาผมมาแบบนี้เลยผมไม่รีรอทีละชิ้นสองชิ้นผมไม่เอา น้ำจิ้มบาร์บีคิวที่เขาบอกว่าตัวใหม่เลยผมใส่เข้าไปแบบนี้
อ่า
น้ำจิ้มนะ
เออ
เราต้องพูดตัวย่อถูกไหมเพราะเป็นแบรนด์คนละแบรนด์
อ่า
บบคพอซ่อ <laughs> ตัวย่อไง
อ๋อรู้แล้ว
รสชาติเดียวกันเลยน้ำจิ้มของบบคพอซ่อ
ฟอโซ่
คุณสามารถมากินที่นี่ได้ราคา219 บาท
เออ
ไปอีกผมไปแบบนี้เลย ปึ๊บไปแบบนี้ฮะ ไอกระทะเนี้ยไม่เท่าไหร่
อ่า
ไอกระทะเนี้ยผมต้องไว
อ๋อ
เพราะ
นี่ไงมีนักกินจุ
มันมีบังกินจุอยู่
ใช่
นี่แบบนี้ฮะเนื้อ ไม่รู้ส่วนไหนเป็นส่วนไหนแล้วคุณ หวานเค็มหอม
เออเนาะ
น้ำจิ้มนะลองเนื้อดูสิว่าแบบมีกลิ่นเนื้อหรือเปล่าเนื้อเลยนะอันนี้คือเนื้อเลยนะ กลิ่นเนื้อชัดๆหอมเนยหมูคุณเป็นไงฮะ
นี่เสร็จแล้ว
ตรงนี้
ใช่
คุณผมอยากให้คุณลองน้ำจิ้มบาร์บีคิว หมับเข้าไป
บบคพอโซ่
<laughs> แม่
ชัดเลย
อันนี้น้ำจิ้มแบบปิ้งย่างนี่หมูสไลด์ ปึ๊บเข้าไปน้ำจิ้มปิ้งย่าง รสชาติเจ้มจนไหม
เข้มข้นมาก
เผ็ดนำ
นำมา
หวานหอม
หอม
ไม่ใช่น้ำจิ้มแบบใสๆอ่ะ
อืม
เข้มข้นนะทุกคนนะอันนี้ซีฟู้ดผมลองซีฟู้ดดินี่ซีฟู้ดฮะ ซีฟู้ด คุณเคยเห็นแบบการปล่อยปลาไหมปล่อยปลาดุกได้บุญอะไรเงี้ย
อ่า อ่าเคยเห็น
ผมปล่อยกุ้งฮะ
ระวัง เรียบร้อย
นี่ผมปล่อยกุ้งฮะ
ปล่อยกุ้ง
ปึ๊บนี่ไอ้ตรงทางสายกลางเนี่ยแป๊บๆได้แล้วนี่แป๊บๆได้แล้วนี่ฮะทางสายกลางผม
อ๋อนี่
อ่า
น้ำจิ้มซีฟู้ด แบบนี้ อันนี้แค่3น้ำจิ้มเองนะมันยังมีแบบโบราณมีจิ้มแจ่วมีพริกไทยดำ อะไรอะ
สูตรโบราณอร่อยพี่
เดี๋ยวลองเลยสุกี้แบบโบราณ ลองดู น้ำจิ้มแบบเต้าหู้ยี้อ่ะน้ำจิ้มเด็กอ่ะเฮ้ยอร่อย
อืม
แล้วเรามาโดนตัวโปรโมชั่นเขาเลยไหม
ครับพี่
ราคา219 บาทไม่พอกระแดะเอาหอยนางรมมาเพิ่ม
อ่า
โอ้โห
แพงนะหอยนางรมอ่ะ
แพงคุณไปตามทะเลอ่ะกระปุกละ100อ่ะมีอยู่ไม่กี่ตัว
เออ นิดเดียว
แต่คุณดูอันนี้ของเขาโอ้โห เปลี่ยนน้ำแข็งกี่รอบก็ไม่พอเราจริงๆ
ใช่
หอยนางรมแบบสดๆแบบนี้ปึ๊บเข้าไป นี่ฮะกินกับพริกเผาเครื่องเคียงต่างๆตรงนี้สั่งได้เลยนะคุณไม่ใช่แบบเฮ้ยมองไปมองไม่เห็นคุณสั่งพนักงานได้นะคุณมาต้องแบบช่วงที่ผมลงคลิปไปอ่ะคุณสั่งได้เลยนะทุกสาขานะครับนี่น้ำจิ้มซีฟู้ด
อ่า บอกได้ อืม
ลงหอมเจียว แบบนี้
อ่ะ
เนี่ยคุณไปตามร้านนะร้านหรูๆนะคำนี้นี่โหมีเกือบ100แล้วนะ
ฮะ ใช่
เป็นไง
หวาน
หวานเลยฮะ
หวานเจี๊ยบ หวานไหม
หวาน
อันนี้ผมลองชิมแบบสดๆนะนี่คุณ ตัวแบบนี้
อ่า
นะผม หวานเจี๊ยบแล้วมันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นหอยนางรมอ่ะคนชอบกินหอยอ่ะ
จริง
มันจะมีกลิ่นของหอยนางรมอ่ะ อันนี้เราขอเขามาเป็นพิเศษนะคุณ
ครับผม
นี่บอกพี่ยำมาให้เลยอ่ะ
อ่า
โป๊มาให้เลยให้กินสะดวกอ่ะเอาแบบเราปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอ่ะนี่เอาคุณดู มาเป็นคำแบบนี้กินแบบไม่ต้องกลัวเปลืองอ่ะนี่ฮะ มีเปรี้ยวด้วย
แซ่บเลยฮะ
แซ่บเลยแซ่บเลย
ป๊อป เออ
เฟี้ยวเลยคุณ
อร่อยมาก
หอยนางรมไม่อั้นรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์219 บาทแล้ว
พี่บางบอกยังไม่ได้กินเลย
เฮ้ยเอาละ
ท่านแน่ฝั่งนี้มีสกิดคุณลอง นี่โชว์คุณไม่โชว์ไม่อะไรเลย
ไปแล้วเข้าปากแล้ว
ไปแล้ว หวานนี่
หวานแล้วแบบมีกลิ่นแบบ
กลิ่นหอย
กลิ่นหอยอะกลิ่นแบบธาตุเหล็กมันอะคุณ
เออ นี่
เต็มคำมาดิ
ใส่พริกเผาไปโอเคเลย
มันคือเกรดแบบทะเลเผาเลยอะ
จริง
219 บาทไม่มีแล้วนะยุคเศรษฐกิจแบบนี้ไม่มีแล้วนะ
เออ
หมูติดมันจิ้มกับน้ำจิ้มบาร์บีคิว ลองเลย คุณมาลองเลย
ผมอยากซิมเบิงนะ
วันนี้การแต่งตัวคุณธีมไหนเนี่ยธีมผู้ใหญ่บ้าน
เออผมก็ว่าอยู่มันธีมไหนวะ เออยังงงทุกคลิปไม่รู้กูธีมไหนเหมือนกัน
อะไรอ่ะ
เบียร์
ไม่ใช่
แจ่มเลยแซ่บเลยเขายำมาแซ่บเลย
เป็นไง กินไม่อั้น
อืม
ของแท้เลยอ่ะ
โอ้ย เฮ้ย
ใช่ป่ะ
เออ
มันใช่เลยไหม
ใช่เลย
ใช่อะไร
มีต้องมีเบียร์หน่อย <laughs> ใช่เลยอะแต่มันใช่แล้วตอนเนี้ย
อะไรอ่ะ
น้ำ
คุณสั่งอะไรไปเพิ่ม
หอยนางรม
โป๊ซะแล้วอ่ะ
จะเพิ่มอีกเหรอพี่บาง
ก็บอกแล้วคุณติดมันมาเจอคนติดสัตว์เข้าไปอ่ะ คุณลองมาย้ายมาสายฝั่งเนื้อไหม
ผมอยากไปเนื้อบ้าง อันนี้เนื้อใช่ไหมเนี่ย
เนื้อ
เนื้ออะไร
เนื้อออส
อันนี้เนื้ออะไร
เนื้อออส
อีอันเมื่อกี้ยาวๆก็ออสนะไอ้กลมๆก็ออสอีกแล้วเหรอออสไปเดี๋ยวผมไปใส่เนื้อ เนื้อออส
คุณลองออสดิ
ออสกับบาร์บีคิว
นี่บาร์บีคิวน้ำจิ้มบาร์บีคิวแม่งเด็ด
มันอร่อยเนี่ย
เอาอีก
ไง
นี่แล้วคุณตบลูกชุบตบลูกชุบ
ลูกชุบ
หวานหวานเขาทำที่ไหนลูก ไม่แพงเด็ดจังเลยเนี่ย
อันนี้น้ำจิ้มแบบพริกไทยดำสีจะคล้ายๆกับบาร์บีคิวครับผมมาแบบนี้
โป๊ไป โป๊ไป เฮ้ย
มันบดนิดนึงสเต็กไหม
มันบด ใช่
มันบดนิดนึงก็สเต็กแล้วนะ
มันบดเลยอันนี้
พริกไทยดำก็แจ๋ว
เปรี้ยวเลย
นะครับผม ใส่เข้าไป แบบนี้หมู เนี่ยกระทะติดๆอย่างเงี้ย
เออ เปลี่ยนนะ
พอแล้วเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนได้นะ
เปลี่ยนได้แล้ว
เออ
คุณลองดูมาตรการร้านเขาดิเราไม่สั่งกับผู้จัดการที่มาดูแลเราด้วยเราเอาพี่แบบพนักงานจริงๆเลยพี่ครับรบกวนหน่อยครับเปลี่ยนกระทะเสียตังค์ไหม
มาเลย
เติมถ่านเสียตังค์ไหม
เฮ้ย ไม่เสีย
เอากลับบ้านเสียตังค์ไหม ไม่ได้ชะเง้อโอ้นึกว่าจะเคิร์มหน่อยคืออย่างนี้คือเปลี่ยนได้เลย
ไม่ได้อันนั้นต้องเสียแล้ว
ใช่ครับ
เอาเปลี่ยนทันควันเลยนี่
เหมือนเขาเตรียมมาให้เลยนะ
มาถึงเปลี่ยนเลยดิ
ที่เขาเดินถืออยู่เลยแล้วนะ
คนนี้คือหน้าที่เดียวเลยคือถือกระทะเดินไปเดินมา
ใช่ แค่นั้นแหละ
แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้เลย
มันดูแลกันขนาดนี้นะ
เออเนาะ
ในราคา219 บาท
ใช่
พี่จ๋าหนูไม่ได้แกล้งพี่นะ
อ่า
ได้ครับเปลี่ยนได้ครับ
หนูไม่ได้แกล้งนะแต่อันนี้ เปลี่ยนกระทะได้ไหม
ได้
สมมุติผมเปลี่ยนสัก7 รอบเงี้ย
เสียไหม
เราขมุบขมิบไหมปาก
เริ่มแล้ว
ใส่แมสอยู่
นิดนึง
เติมถ่านเพิ่มไหมครับ
ได้ครับพี่
เฮ้ย
อันนี้เอาน้ำใสน้ำดำดีครับ
เอาน้ำใสครับพี่เพราะว่าเดี๋ยวเราย่างปุ๊บไหม้เล็กน้อยมันลงไปแล้วมันดำเอง
อ๋อเดี๋ยว <laughs> ดำตามความไหม้
นะ
พี่จะอิ่มยังเนี่ย
เดี๋ยว อะไรอ่ะ
ผมจะไปดูของหวาน เอ้ยมันมีเค้ก
อ๋อมีของหวานตรงนู้น
เออ
ไอ้เกตเตอร์มาดิ ไปดูของหวานนะ ไอติมมี
ไอติมมี
เค้กเคิร์กผลไม้มีพี่จ๋ารวมแล้วใช่ไหมของหวาน
รวมบุฟเฟ่ต์แล้ว
ไอติม
ค่ะรวมแล้วค่ะ
โอ้ ย
นี่คุณ
นี่มีเยอะ
นี่นะอันนี้ได้เลยเหรอ
ได้เลย
ได้เลย
ไม่อั้นเหรอ
ไม่อั้นนี่
อันนี้อะไร
เอ้ยนี่เค้ก
อุ้ย
อุ้ย
ข้าวเหนียวมะม่วง
เฮ้ยมีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย
ผลไม้แตงโมโอ้จริงๆมีเยอะกว่านี้นะ
เยอะกว่านี้
เดี๋ยวเติม
เดี๋ยวเติมเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเติมอีกเดี๋ยวเติมอีก
เดี๋ยวมาน้ำ
อะไรอ่ะพี่จ๋าตรงนี้คือกดได้เลยใช่ไหมน้ำดื่ม
กดได้เลย
ใช่ครับ
refill 39 ถัง
ใช่แล้วเบียร์อยู่ตรงไหน
เบียร์อยู่ด้านในครับ
อ๋ออยู่ด้านใน
เขาแอบไว้
รวมไหมเบียร์
อ๋อเบียร์ไม่รวมครับ
โอ้ยเสียดาย
โอ้ย
ไม่มีจัดโปรนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อย่างหนึ่งอย่างที่ผมเหลือบไปเห็นวิธีการของร้านบุฟเฟ่แบบนี้
ทำไมอ่ะ
เขาจะเน้นให้เราอิ่มเร็ว
ยังไง
โดยการที่ถ้าสมมุติน้ำ refill เขาจะไม่มีน้ำเปล่าให้เพราะว่าอยากให้เรากินน้ำหวานพอเรากินเข้าไปน้ำตาลสูง ร่างกายมันจะอิ่มสมองมันจะสั่งว่าอิ่มแต่นี้
แต่นี่มีนะแต่อันนี้มีนะ
น้ำเปล่ามี
สองตู้เลยนะ
อ่า
น้ำหวานมี
ใช่
ขาดแค่
เบียร์อย่างเดียวที่ไม่มันอยู่ในตู้เนี่ยไม่มี
เออติดตัวนี้เลย
เชื่อไหม เนี่ยกูเปลี่ยนตะเกียบเนี่ยไม่ต่ำกว่าอันที่6แล้ว
ไปเอาอันไหนมาอีกแล้วเนี่ย
เนี่ยใหม่ตลอดนะกูอะ
เปลี่ยนอยู่เนี่ย
นอกจากเปลี่ยนกระทะกูเปลี่ยนตะเกียบด้วย
มัวแต่เปลี่ยนอยู่เนี่ย
นะผมคุ้มค่าไหมคุณเรียกว่าเป็นบุฟเฟ่ร้านราคาประหยัด
ครับ
ครับผมแล้วก็คุณภาพผมว่าไม่ต้องสืบเลยเนี่ย
อย่างนี้เลย
มีรายการอาหารมากกว่า80รายการเนี่ยรวมผักนู่นผักนี่
เยอะ เยอะเยอะ
ของตักต่างๆขนมหวานไอศครีมของกินเล่นของทอดเกิน
ครับ
80รายการ
ครับ
มีให้คุณกินได้ที่นี่
นี่
นะผมแล้วก็ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเลยก็คือเขามีสาขามากถึง46สาขา
46เลยอ่ะ
แล้วก็กำลังจะทยอยเปิดเรื่อยๆเผลอๆวันลงคลิปเนี่ยเลย50ไปแล้วนะ
นี่
โอ้
อุ้ยถ้าใครไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้างเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description
เอาไปข้างล่าง
คุณกดเข้าไปดูได้เลยว่ามีสาขาไหนบ้างใกล้บ้านคุณ
ลองดูได้
นะครับผมแล้วมันจะมีสาขาที่ปิดตี 3กับตี 5ด้วยมีสาขาอิสรภาพบางแค บางมด
บางมดบางใหญ่
อุ้ยบางใหญ่เอาแล้วเป็นเรื่อง
อุ้ยบางใหญ่
เอาแล้ว
แล้ว เป็นเรื่องแล้ว
แถวปาก
แล้วก็สาขาปากน้ำปิดตี 5 นั่งกินยาวๆไปเลย
สบาย
ใครแบบหาอะไรกินตอนดึกๆเงี้ยออกมากินได้ แล้วก็โปรโมชั่นช่วงนี้ หอยนางรมทรงเครื่องแบบนี้
ครับผม
สำหรับคนที่ชอบกินหอยนางรมแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เด็ดโรยหอมเจียวก็เด็ด
ครับ สบาย
หอยนางรมทรงเครื่องไม่อั้นครับในราคาเดียวกันเลย219 บาทไม่จำกัดเวลา
ครับผม
กินได้เรื่อยๆโปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่8สิงหาคมยาวเลยไปจนถึง31สิ้นเดือนก็คือเกือบเดือนน่ะ
นานเลยเนี่ย
เต็มๆเลยอ่ะ
ครับ
หอยนางรมทรงเครื่อง
นี่
นะผมเติมได้ไม่อั้นมากินได้เลย
ครับ
นะมีที่ที่เดียวเลยคือที่ร้านติดมัน
ครับผม
ครับผมหมูกระทะมีจิ้มจุ่มชาบูมีแล้วก็เป็นกระทะร้อนตามมากินได้ตามมากินได้วันนี้เราก็ข้าวประมาณนี้เรานั่งกินกับทีมงาน
เข้ากับมัน เดี๋ยวต่อ
เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าวุ่นวาย
ดูเขาก็เยอะเนาะ
ใช่
ครับผมไปไปไปเหรอเกตเตอร์สั่งเบียร์กินด้วย
เดี๋ยวผมต่อนะ
ไปแล้วไปแล้วทุกคนครับไปแล้ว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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ